เป็นคนดีต้องทำยังไงนะครับผมอ่าเป็นคำถามที่ ถามมาแล้วตอบได้ยากนะครับคำนี้นะครับ เพราะว่าในพระสูตรเนี่ยมันการเป็นคนดีเนี่ยมันเป็น มีมากมายนะครับ มีหลายพระสูตรนะครับผมแต่พระสูตรนี้เป็นพระสูตรที่น่าสนใจนะครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีท่านที่รักทั้งหลายทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับ ขอความสันติสุขสวัสดีมงคลสัพพมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านในกาลทุกเมื่อและตามรักษาท่านในกาลทุกเมื่อนะครับผม ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะครับผม วันนี้จะมากล่าวถึงคำแปลนะครับของบทปราภวสุตตปาฐกถานะครับผมนะบทที่ขึ้นว่าสุวิชาโนภวังโหติทุวิชาโนปราภโวนะครับผม บทนี้เนี่ยก็ขึ้นมาด้วยกับคำแปลที่ว่านะครับ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญนะครับผม ผู้รู้ชั่วเป็นผู้เสื่อมนะครับ ผู้ใคร่ในธรรมนะครับ ผู้ใคร่ธรรมนะเป็นผู้เจริญนะครับ ผู้เกียจชังธรรมเป็นผู้เสื่อมนะครับผม ผู้ใคร่นะครับ ใคร่เนี่ยมันเป็นความเป็นความใคร่เป็นความเสน่หา เป็นความอยากที่จะศึกษา อยากที่จะปฏิบัตินะครับ อยากที่จะทำตามนะครับ เป็นผู้เจริญนะครับผม ในเรื่อง ในบท ในในบทต้นเนี่ยนะครับ ผู้รู้ชั่วเป็นผู้เสื่อมเนี่ยก็คือเขาหมายถึงว่าผู้รู้ชั่วแล้วทำชั่วนะครับ ถึงจะเป็นผู้เสื่อมนะครับ ถ้ารู้ชั่วแล้วไม่ทำเนี่ยก็ จัดเป็นคนดีนะครับผมไม่ใช่ว่าชั่วนี่รู้ไม่ได้นะครับ ท่านไม่รู้จักชั่ว ท่านก็ไม่รู้จักดีนะครับ ท่านไม่รู้จักผิดนะท่านก็จะไม่รู้หรอกว่าสิ่งใดสิ่งใดมันถูกนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานอาชีพ หรือว่าจะเป็นวิทยาการทางด้านไหนๆเนี่ยการทดลองการศึกษาการทำงานมันผ่านความผิดกันมาทั้งนั้นครับ ถึงมาเจอสิ่งที่ถูกนะครับ สิ่งที่ลงตัวสิ่งที่ถูกนะครับผม นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ในข้อนี้เนี่ยก็หมายความจากตรงนี้นะครับ รู้รู้ผิดนะเห็นความผิดจึงเห็นความถูกนะครับ เห็นความมืดจึงเห็นแสงสว่างนะครับผม นะครับผมแล้วก็ ในบทนี้ก็กล่าวต่อว่าเขานั้นทำความรักใคร่ในอสัตบุรุษก็คือคนไม่ดีนะครับนะครับ ในเรื่องคนไม่ดีเนี่ยก็มีกล่าวไว้นะครับ ในเรื่องคนไม่ดีเนี่ยเรื่องในเรื่องของมงคลสูตรนะครับอเสวนาจะพารานังการคบคนพาลนะครับผมการไม่คบคนพาลนะครับ การไม่คบคนพาลนะครับผมพระพุทธองค์เคยตรัสไว้ว่านะครับ ตัดเปรียบนะครับ ตัดเปรียบกับต้นมะม่วงเนี่ย มะม่วงเนี่ยมันมีผลนะรสชาติมัน หวานอมเปรี้ยวบางต้นก็หวานไปเลยบางต้นก็เปรี้ยวไปเลยนะครับผมแต่เมื่อใดเนี่ยนะครับที่บอระเพ็ดเนี่ยมันเลื้อยขึ้นไปพันนะครับนะครับ พันเยอะๆนะครับผมยิ่งพันเยอะเท่าไหร่นะครับรสชาติของมันก็จะมีความเฝื่อนมีความขมติดไปด้วยนะครับผม ในศาสนาเปรียบเทียบเนี่ยนะครับผมนะก็ได้กล่าวไว้เช่นเดียวกันนะครับว่านะครับท่านได้เปรียบเทียบไว้ว่านะ ถ้าเราคบเพื่อนเนี่ยเป็นช่างตีเหล็กเนี่ยนะเราก็จะมีผงของเหล็กเนี่ยติดตัวมาด้วยแล้วก็จะมีกลิ่นของการเผาเหล็กเนี่ยติดมาด้วยนะครับแต่ถ้าเราคบเพื่อนที่ขายน้ำหอมเนี่ยนะครับกลิ่นน้ำหอมมันก็จะติดตัวเรามานะครับผม นะครับนะครับ เขาชอบใจในธรรมของอสัตบุรุษนะครับผมชอบใจในธรรมของคนไม่ดีนะครับข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อมนะครับผม ในลัทธิขงจื้อนะครับท่านขงจื้อเคยกล่าวไว้ว่าอย่ามองอย่าดูอย่าแลความผิดนะครับผม ทั้งหลายนะครับอย่ามองอย่าดูอย่าแลความผิดทั้งหลายนะครับ ผู้ใดเป็นผู้ชอบนอนหลับชอบพูดคุยนะไม่ขยันเกียจค้านทำงานนะและเป็นคนมักโกรธเนี่ย ข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อมนะครับผมชอบนอนหลับชอบพูดคุยไม่ขยันนะครับเกียจค้านทำงานมักโกรธนะข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อมนะครับผมในเรื่องการนอนหลับเนี่ยมันก็จะ มันจะค่อนข้างที่จะมาเกี่ยวกับเรื่องของนิวรณ์ห้าในเรื่องในเรื่องของการเจริญสมาธินะครับอ่ามันเป็นไอการนอนหลับเนี่ยการง่วงเหงาเหานอนเนี่ยมันเป็นเครื่องกั้นความดีนะครับอ่าเราควรที่จะทำตัวให้ทำจิตของเราเนี่ยให้เป็นกุศลนะครับผม แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเป็นในลักษณะของผู้ชอบนอนหลับที่คือคือคนขี้เกียจนะครับอันนี้เป็นแค่เบื้องต้นนะครับเป็นหลักเบื้องต้นนะครับ ผู้ใดมีความสามารถอยู่นะครับมีความสามารถอยู่ไม่เลี้ยงดูมารดาบิดาผู้ชรานะมารดาบิดา มารดาบิดาผู้ชราผู้มีวัยหนุ่มสาวผ่านไปแล้วนะครับผม มารดาบิดาผู้มีวัยหนุ่มสาวผ่านไปแล้วก็คือมารดาบิดาเนี่ยผ่านวัยหนุ่มสาวไปแล้วนะครับข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อมนะครับในเรื่องของมารดาบิดาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับผมอย่างใน ครั้งหนึ่งเนี่ยมี คนคนหนึ่งเนี่ยในสมัยพุทธกาลเนี่ยเขามีศรัทธาในพระพุทธเจ้ามากนะครับอยากใส่บาตรพระพุทธเจ้ามากก็ตั้งใจนะครับทำกับข้าวนะครับแล้วก็ ไปรอไปดักรอพระพุทธเจ้าบิณฑบาตนะครับแล้วก็จะใส่บาตรพระพุทธเจ้าไม่รับนะครับพระพุทธเจ้าถามว่านะครับว่าใส่ใส่ใส่บาตรให้พระพระอรหันต์ที่บ้านหรือยังนะครับคนนี้เขาก็งงนะครับเอ๊ะเขาเขาก็เขาก็คิดว่า เขาออกมาเนี่ยเขาก็ยังไม่เจอพระเลยตั้งแต่ออกจากบ้านมาเขาก็บอกเออ ยังยังเจ้าค่ะ พระพุทธองค์ก็ถามอีกนะครับถามอีกนะครับจนสุดท้ายพระพุทธเจ้าก็พระพุทธองค์ก็ทรงอธิบายนะครับเขาก็ถึงเข้าใจว่าพระอรหันต์ที่บ้านก็คือพ่อกับแม่นะครับผม นะครับในเรื่องนี้นะครับในศาสนาเปรียบเทียบเนี่ยเขาก็มีเหมือนกันนะครับเช่นเดียวกันนะครับอย่างเช่นในรู้สึกว่าจะเป็นของ ลัทธิเต๋าหรือขงจื้อเนี่ยนะครับไอ้ข้อแรกเนี่ยของเขาจะเป็นเฮานะครับก็คือข้อที่หนึ่งก็คือกตัญญูนะครับข้อที่หนึ่งนะครับหลักการของเขานะครับข้อที่หนึ่งคือกตัญญูนะครับผม เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยอย่า อย่า มองข้ามนะครับผมเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งยิ่งนะครับแล้วก็ในศาสนาไปเทียบอีกแล้วก็มีอีกนะครับเขาบอกว่าสวรรค์เนี่ยอยู่ใต้ฝ่าเท้าของมารดานะครับผมอยู่ใต้ฝ่าเท้าของมารดานะครับผมอ่านะบิดาก็เช่นเดียวกันนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชอบมองข้ามเรื่องตรงนี้แล้วผมไปศึกษาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของศาสนาใดเนี่ยเขาจะเน้นแต่เรื่องกตัญญูทุกศาสนาเน้นเรื่องกตัญญูทั้งหมดครับผมนะในสมัยที่ผมบวชเนี่ยผมตั้งใจจะบวชแค่เจ็ดวันแล้วก็จะสึกนะครับ ใน ตอนที่จะสึกเนี่ยผมนั่งรถนะ จากฉะเชิงเทราเนี่ยมาชลบุรีนะครับผม ถือหนังสือพระสูตรมาเล่มหนึ่งนะครับผม เป็นพระสูตรสำคัญสำคัญนะครับผมในพระสูตรเนี่ยมันมันมีกล่าวพระธรรมอยู่บทหนึ่งนะครับเขากล่าวว่าให้เราเนี่ยถือกันหามนะครับแบกกันหามเนี่ยแล้วก็มีตะกร้าหน้าตะกร้าหลังนะครับตะกร้าใบใหญ่นะครับที่ให้บิดาสามารถนั่งได้มารดาสามารถนั่งได้เนี่ยให้เราป้อนข้าวป้อนน้ำนะครับเช็ดอุจจาระปัสสาวะนะครับนะครับร้อยปีนะครับหรือเป็นในร้อยปีเนี่ยก็ไม่เท่ากับบวชพระนะครับ ให้กับพ่อแม่เนี่ยครั้งเดียวนะไม่เท่ากับบวชพระให้กับพ่อแม่แค่ครั้งเดียวนะครับไม่เท่านะครับ ไม่เท่านะครับผมถึงขนาดจะต้องบวชต่อนะครับก็เลยต้องบวชต่อนะครับผม ต่อมาก็ได้ไปธุดงค์นะครับ ได้ไปธุดงค์ได้ไปศึกษาธรรมนะเมื่อก่อนผมก็ไม่ได้เป็นคนดีเด่อะไรก็เป็นคนเกเรเช่นเดียวกันนะครับผม ก็เป็นเป็นพระเกเรนี่แหละก็ไปเจอพระอาจารย์นี่แหละท่านก็ตัดเทศสอนมานะครับท่านก็คือท่านตัด ก็จะจะเรียกว่าเป็นเป็นเทศนาปฏิหารก็ได้นะครับผมเพราะว่า คือท่านพูดได้โดนใจครับผมคือพูดทำให้เราเนี่ยกลับตัวคิดกลับตัวเป็นคนดีคิดจะที่จะศึกษา นะว่าคนดีเขาเป็นกันแบบไหนนะครับเพราะสมัยที่ผมไปธุดงค์เนี่ยนะครับผมผมไปที่แรกเนี่ยผมเข้ากับเขาไม่ได้เลยนะครับผมไปธุดงค์เนี่ยผมยังไม่ได้พรรษาเลยนะครับจริงๆเราออกจากวัดไม่ได้นะครับไม่ได้พรรษาเนี่ยออกจากวัดไม่ได้แต่ว่าความดื้อรั้นของผมผมออกไปนะครับอ่านะครับผมอยู่กับพระผมคิดว่าใน ใน ในโลกใบนี้ไม่มีละพระที่ดีอ่ะไม่มีหรอกผมคิดนะผมคิดมาตั้งแต่ก่อนบวชละผมคิดว่ามันไม่มีหรอกแล้วพอพอเราไปถึงจุดตรงนั้นอ่ะพอไปไปผมไปธุดงค์หมู่ก่อนที่ที่ขอนแก่นนะครับ ก็อยู่กับเขาแทบไม่ได้ครับเพราะว่าส่วนใหญ่เขาดีกันหมดนะครับมีผมคนเดียวที่แบบผิดแผกแปลกจากเขานะครับผมคือทั้งนิสัยลักษณะท่าทางการเดินการพูดการจาเนี่ยคือเราผิดผิดแปลกจากเขาไปเลยครับผมนะนะผมก็เริ่มโดนคนนั้นกระแทกมาทีคนนี้กระแทกมาทีนะครับก็พยายามปรับตัวอยู่เขาให้ได้นะครับนะจนมาเจออาจารย์นะครับเทศสอนนะครับอ่าก็ กับเนื้อกับตัวนะครับ ก็เริ่มศึกษานะครับ เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองมาเรื่อยๆนะครับผมอ่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของการดูแลบิดามารดาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญยิ่งนะครับนะจะที่จำเป็นที่จะต้องนะ ตอบแทนคุณท่านนะครับผมกตัญญูกตเวทีนะครับผมผู้ใดหลอกลวงสมณพราหมณ์นะครับผมหลอกแม้วณิพกนะแล้วก็คนขอทานนะแล้วก็อื่นใดด้วยนะครับนะคนขอทานแล้วคนคือหลอก หลอกคนทั่วๆไปด้วยอ่ะพูดง่ายๆนะครับด้วยมุสาวาทาก็คือด้วยการพูดเท็จหรือพูดปดนะครับ ข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อมนะครับเป็นทางแห่งความเสื่อมนะครับ ผู้ใดมีทรัพย์นะครับมีเงินนะครับมีของกินเหลือใช้นะเขาบริโภคดีๆนั้นแต่ผู้เดียวนะครับผมก็คือขี้เหนียวนะครับผมข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อมนะครับเรื่องนี้ก็มีนะครับเศรษฐีคนหนึ่งเนี่ย เขาขี้เหนียวมากเขาอยากกินโรตีแต่เขาถ้าเขากินโรถ้าเขาทำโรตีถ้าเขาสั่งให้คนใช้ทำโรตีเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าคนใช้ก็ต้องอยากกินโรตีทีนี้เขาก็ไม่อยากให้คนใช้เนี่ยกินโรตีก็เขาก็อยากจะกินแต่เพียงผู้เดียวนะครับ เขาก็ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเขารู้สึกว่าเขาจะแอบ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  แอบคนใช้เนี่ยหรือยังไงเนี่ยครับแล้วเขาก็ ทำโรตีเนี่ยขึ้นขึ้นไปแผ่นหนึ่งนะครับขึ้นไปแผ่นหนึ่ง เสร็จแล้วพระเจ้าเล็งเห็นนะครับว่าคนเนี้ย มีโอกาสที่จะบรรลุธรรมนะครับแล้วก็เป็นคนขี้เหนียวแล้วก็เป็นเศรษฐีนะครับ พระองค์ก็ให้พระโมคคัลลานั้นเนี่ยไปแสดงฤทธิ์นะครับผมทำพระโมคคัลลาก็เหาะนะครับอันนี้เขาตอนเขาจะกินโรตอนนี้เขาจะกิน ไอ้ขนมโรตีเนี่ยหรือแป้งเนี่ย ผมรู้สึกว่าในแต่งฉันเนี่ยเขาจะเป็นเป็นเป็นแป้งนะครับแป้งเป็นแป้งแป้งแป้งเหมือนโรตีเลยลักษณะแบบนั้นนะครับผมถ้าถ้าแต่งฉันแล้วเนี่ยจะเป็นแป้งลักษณะที่เหมือนกับโรตีถ้าในถ้าในสมัยเนี้ยนะครับก็จะเหมือนกับโรตี แป้ง พระ โมคคัลลาเนี่ยก็ทำให้แป้งนั้นใหญ่ทำให้แป้งนั้นเล็กเล็กนะครับก็คือท่านเหาะขึ้นไปเนี่ยคือคนคนนี้เขาเห็นพระโมคคัล พระ โมคคัลลานะเนี่ยเหาะขึ้นไปนะ นะบุตรบุตรของนางโมคคัลลาเนี่ยเหาะขึ้นไปเนี่ย เขาก็แปลกเขาก็แปลกใจอยู่แล้วนะครับแล้วพอเจอแสดงฤทธิ์อีกนะครับนะแล้วก็สุดท้ายนะพระพระโมคคัลลาก็ตรัสเทศนาสอนนะครับในเรื่องของ การแบ่งปันนะครับนะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของสังคหวัตถุสี่นะครับเรื่องของ การสงเคราะห์นะเกื้อกูลซึ่งกันและกันซึ่งจำเป็นจะต้องมีในหมู่มนุษย์นะครับเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้สังคมร่วมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับผมมีทรัพย์มีเงินมีทองก็ต้องแบ่งปันกันนะครับผม ในเรื่อง ผู้ใดมีทรัพย์มีเงินมีของกินเหลือใช้เขาบริโภคของดีๆนั่นแต่ผู้เดียวคนนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อมนะครับในทางศาสนาเปรียบเทียบเนี่ยนะครับเขาบอกว่าในขณะที่เราเนี่ย เราเนี่ยกินอิ่มอิ่มหนำสำราญเนี่ยแต่ในขณะที่ข้างบ้านหิวโหยเนี่ยผู้นั้นเนี่ยจัดอยู่ในพวก เป็นผู้ที่ไม่มีศาสนานะครับผม เราอิ่มในขณะที่เพื่อนบ้านหิวโหยเนี่ย นะเราไม่ใช่ผู้ศรัทธาไม่ใช่ผู้ศรัทธาก็คือเป็นผู้ไม่มีศาสนานั่นเองนะครับไม่ใช่ผู้ศรัทธานะครับ กินแกงนะครับเขาบอกว่าเวลาเราแกงเนี่ยกินแกงไปถึงบ้านไหนนะครับแกงหม้อนั้นต้องไปถึงบ้านนั้นนะครับนี่ในศาสนาเปรียบเทียบนะครับศาสนาอื่นเขาก็เน้นเรื่องพวกนี้ครับผมเน้นเรื่องเรื่องเรื่องการ ให้ทาน ให้ทานให้ของขวัญอะไรประมาณนี้นะครับผม มัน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 ไม่ใช่แค่ในในเรื่องของทานนะมันเป็นเรื่องของมีเรื่องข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 วัญอีกนะครับผม นะครับ อย่างเช่นเห็นเอ๊ะบ้านนี้เขาจนนะไม่มี ทีวีดูอะไรเงี้ยอ่าซื้อทีวีเขาเครื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับอ่าให้แจกของขวัญในวันเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าสิ่งเหล่านี้นะครับก็มาเป็นสิ่งที่ดีนะครับอ่านะครับผมเป็นสิ่งที่ดีนะครับผู้ใดหยิ่งเพราะชาติกำเนิดนะครับหยิ่งเพราะทรัพย์นะหยิ่งเพราะโคตรนะแล้วก็ดูหมิ่นญาติของตนนะครับ ข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อมนะครับผมข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อมนะครับ ความหยิ่งยโสโอหังนี่นะครับนะเป็นสิ่งที่ไม่ควรมีในจิตเลยนะครับไอ้เจตสิกตัวนี้นะครับไอ้ความยโสโอหังเนี่ยนะครับผมความอดดื้ออดดีนะครับผมนะอดดื้อนะความหยิ่งนะครับ ความหยิ่งยโสนะครับผมในศาสนาเปรียบเทียบเนี่ย ก็มีกล่าวไว้เหมือนกันนะไอ้เรื่องความยโสเนี่ย มันก็ฟังดูแล้วก็เอ่อก็น่าคิดอ่ะเขาบอกว่าคุณจะออกบวชเนี่ยจะสามวันเจ็ดวันสิบวันสี่สิบวันอะไรเนี่ยนะ ถ้าคุณมีความยโสโอหังเนี่ยแม้เพียงธุลีเดียวเนี่ยคุณจะไม่ได้อานิสงส์จากการบวชนั้นเลยนะครับผมเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ที่ที่น่ากลัวเหมือนกันถ้าเกิดว่า เราเข้าไปศึกษาแล้วเรา ลองวิเคราะห์ดูนะครับผมมันก็ มันเหมือนกับอะไรอ่ะ เหมือนคน ที่ทำความดีมาเป็นร้อยๆครั้งแล้วทำความผิดแค่ครั้งเดียวอ่ะความดีร้อยครั้งมันหายไปเลยนะประมาณนะครับ อ่าแล้วก็ต่อไปนะครับอ่าในบทนี้ก็ตรัสว่าผู้ใดเป็นนักเลงหญิงนะครับนะ นักเลงหญิงก็คือเป็นนักเที่ยวผู้หญิงนะเป็นคนที่ชอบเที่ยวผู้หญิงนะเป็นนักเลงหญิงนะเป็นนักเลงสุรานะครับอ่าอันนี้ก็เกี่ยวทั้งชายทั้งหญิงนะครับนักเลงสุราเนี่ยแล้วก็นักเลงการพนันอ่านักเลงหญิงนักเลงชายก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับสมัยนี้ก็มีนะครับผมแล้วก็นักเล่นกันนักเลงนะเป็นเป็นนักเลงนะครับเล่นการพนันนะครับ เขาได้ทำลายทรัพย์ที่หามาได้นะครับให้พินาศฉิบหายไปข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อมนะครับผมนะครับอ่าก็ให้ระวังนะครับไอ้เรื่องการพนันนะครับอ่านะครับเพราะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ คนที่เขาทำนะครับตอนนี้ก็ยิ่งต้องระวังเลยพวกเว็บพนันอะไรพวกนี้เขาไม่ทำให้เขาขาดทุนหรอกครับพวกนี้เขาวางแผนเข้ามาแล้วนะครับเขาสร้างโปรแกรมมาแล้วเพื่อให้เขาได้กำไรนะครับผมผมก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับที่ว่าเขาชอบเล่นไพ่เขาไปเรียนวิชาทำไพ่มา เขาจะแกล้งเสียเขาบอกเวลาไปเล่นเนี่ยเขาแกล้งเสียวันสองวันสามวันนะครับวันไหนเขาจะเก็บเนี่ยเขารวบเลยทีเดียวเลยนะครับผมเนี่ยนะครับคนคนเล่นนะครับระวังให้ดีนะครับแล้วก็ไอ้ไอ้ไอ้ข้อหลอกลวงเอ่อผู้ใดที่ชอบหลอกลวงคนทั่วไปเนี่ย ก็ต้องระวังนะครับตอนนี้มีมิจฉาชีพนี่เยอะมากเยอะมากนะครับมิจฉาชีพออนไลน์เนี่ยมาทุกรูปแบบนะครับก็ต้องระวังนะครับอะไรที่ต้องโอนนะครับหยุดเลยครับหยุดนะครับบัตรประชาชนนะครับไม่จำเป็นอย่าให้ใครครับผมหมายเลขบัตรประชาชนนะครับไม่ไม่จำเป็นอย่าให้ใครนะครับมาแล้วก็ ถ้ามีให้โอนไม่ต้องโอนนะครับไม่ต้องโอนนะครับถ้าจะมีเป็นจดหมายราชเอ่อ เป็นเรื่องราชการก็ให้ไปที่สถานราชการนั้นๆเลยนะครับอ่าอันนี้ผมขอย้อนไปนิดนึงนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ระบาดมากตำรวจก็เตือนมานะครับผมก็มีพวกเป็นตำรวจก็เขาก็เตือนมาเพราะว่าตำรวจเองก็โดนนะครับผมไม่ใช่ว่าโดนแต่ประชาชนนะครับตำรวจตัวเองก็โดนนะครับระวังกันให้ดีๆครับผมอ่านะครับผู้ใดเป็นนักเลงหญิงนักเลงสุรานักเลงเล่นการพนันเขาได้ทำลายทรัพย์ที่หามาได้ให้พินาศชิบหายข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อมนะครับอ่า ผู้ใดไม่รักใคร่ในภรรยาของตนนะครับเก่ากลับไปที่กลับไปเที่ยวนะครับ อ่ากลับไปเที่ยวกับซุกซนกับหญิงแพทย์สยา รอบและรอบเป็นชู้กับภรรยาของผู้อื่นข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อมนะครับผม มันไม่ได้แค่เสื่อมธรรมดานะครับอ่าถ้าโดนจับได้เนี่ยถ้าเขามีโทสะ อันแรงกล้าเนี่ยเป็นโทพวกโทสะจริตเนี่ยท่านอาจจะถูกฆ่าตายได้เลยนะครับผมผมเคยเจอเคสหนึ่งนะครับหนีมาจากภาคอีสานนะครับหนีมานะครับมาทำงานอยู่ที่ชลบุรีนะครับอยู่ที่บึงแล้ววันนั้นน่ะวันนั้นเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ห้องนะครับเขามาเที่ยวที่บึงที่ศรีราชานะครับมาที่บึงมันจะมี แอ่งน้ำใหญ่เป็นที่นั่งกินนะครับผม ไอ้ผู้ชายคนนี้แฟนเก่าเนี่ยตามมานะครับ ตามมาแล้วก็ดันมาโป๊ะเจอกันตรงนั้นพอดีครับผมยิงตายคาที่เลยนะครับยิงตายคาที่เลยนะครับผมอ่านะครับแล้วก็การ ผู้ใดเนี่ยไม่รักใคร่ในปัญญาของตนเนี่ยกลับไปเที่ยวซุกซนกับหญิงแพทย์สยาเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไปเจอผู้หญิงแพทย์เอ่อผู้หญิงที่ไม่ดีเนี่ยบางคนเนี่ยเขาอาจจะทำทำทำเสน่ห์นะครับเสน่ห์ยาแฝดนะครับอ่าทำมาใส่เราหรือใส่ภรรยาของเรานะครับ เนี่ยเป็นฟาร์มเขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อ เอ่อรักสนุกจึงทุกข์สงัดนะครับคำโบราณว่านะครับผมนะร่างกายเป็น แค่ครั้งเดียวแต่ว่าเขาเห็นว่าเรารวยนะครับเห็นว่าเราหล่อเรารวยนะครับอยากจะจับเรานะครับไปทำเสน่ห์เล่ห์กลนะครับผมนะนะเกิดความเดือดร้อนของครอบครัวนะครับครอบครัวแตกแยกนะมีลูกก็แตกลูกต้องขาดพ่อนะ ขาดพ่อพ่อกับแม่แยกทางกันนะก็เป็นปัญหาของสังคมอีกนะครับยืดยาวนะครับอ่าก็เป็นความลำบากด้วยครับ ในเรื่องนี้นะผมก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเขาก็ อยากจะมีเมียน้อยนะครับคือไม่อยากจะมีคนเดียวอะอยากจะมีสองคนนะครับ พอมีแล้วเนี่ย เขาก็บอกกับกับกับเมียน้อยเขาเนี่ยบอกว่าอย่ามาที่บ้านนะเพราะว่าเดี๋ยวที่บ้านจะจะเขาจะจะรู้แต่ว่าคนเราเนี่ยพอคบไปคบมาเนี่ยความรักมันมีขึ้นมากขึ้นทุกวันนะ สุดท้ายเนี่ยเมียน้อยเขามามามาที่บ้านนะครับเคาะประตูครับเคาะประตู ในขณะที่เพื่อนเนี่ยเขาก็อยู่กับภรรยานะครับ เพื่อนผมตกใจมากเลยตกใจมากเลยนะครับตกใจมากแล้วก็ทะเลาะกันมันเป็นเรื่องราวใหญ่โตนะครับแต่แล้วก็แอบอีกก็ยังก็ยังแอบคบอยู่นะครับแต่ตอนสุดท้ายเนี่ยเพื่อนบอกเลิกดีกว่าเพราะว่า ชีวิตอะไหนจะทำงานนะครับไหนจะต้องวิ่งไปไปดูเมียคนนี้ไหนจะเมียคนนี้นะครับวุ่นวายครับชีวิตมีแต่ความวุ่นวายนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับนะเราควรรักเดียวใจเดียวนะครับผมไม่เที่ยวซุกซนกับหญิงแพทย์สยานะครับอาจจะติดโรคมานะ ก็เป็นความลำบากอย่างสมัยก่อนที่นี่ที่เป็นกันเยอะๆก็โรคเอดส์นะครับผมแล้วก็โรคต่างๆนะครับนะยิ่งสมัยนี้ยิ่งน่ากลัวมีโควิดด้วยนะครับอ่าก็ต้องระวังนิดนึงนะครับผม ชายแก่ผู้มีวัยหนุ่มผ่านไปแล้วนะครับ ได้นำหญิงสาวน้อยผู้มีนมนะครับเท่าลูกมะพร้าวครับเป็นภรรยาก็คือเป็นผู้มีนมใหญ่อ่ะพูดง่ายๆนะครับเป็นภรรยาเขานอนไม่หลับเพราะความหึงหวงนะและความห่วงอาลัยในหญิงนั้นนะครับผมข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อมนะครับ เรื่องนี้ ก็เป็นเรื่องอันตรายนะครับ เอ่อครั้งหนึ่งเนี่ยผมไปเยี่ยมเพื่อนนะครับที่ติดคุกอยู่นะครับผมก็ไปเยี่ยมเพื่อนผมก็ติดคุกในคดีอุกชะกันนะครับผม เอ่อ ผมก็เห็น คนที่แบบคนที่ดูมีฐานะแล้วก็มีอายุเนี่ย หน้าตาดูดีอ่ะ เห็นหลายคนครับอยู่ในคุกผมก็สงสัยเอ๊ะทำไมผมมาเยี่ยมทีไรก็เจอแต่คนวัยนี้หน้าตาก็ดีอะไรก็ดีดูแล้วก็ดูจากลักษณะแล้วเนี่ยไม่น่าจะติดคุกได้อะไรอย่างเงี้ยอ่าผมก็เลยถามเพื่อนเพื่อนบอกว่าคนเหล่านี้ ในคุกเขาเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยคนอายุเยอะเนี่ยติดคุกเพราะเรื่องผู้หญิงเนี่ยเยอะมากเลยนะครับก็คือไปเที่ยวร้านอาหารไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไปมีอะไรกับเขานะแล้วก็ถูกฟ้องร้องนะก็ติดคุกนะครับมีมีมีเยอะเลยนะครับเพื่อนบอกว่ามีเยอะนะครับมีเยอะนะครับ ผมก็ถามมีเยอะจริงๆเหรอก็บอกเอ้ยมีเยอะจริงๆเขาไม่ได้พูดเล่นเขาบอกจริงๆเนี่ยในเนี้ยมีเยอะเลยปันปันปันเนี่ยครับเนี่ยเราอยู่ข้างนอกบางทีเราไม่รู้นะคนอยู่ข้างในอ่ะเขารู้ไงอ่านี่ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับผมชายใดนะครับ <coughs> ตั้งหญิง นักเลงนะครับหญิงนักเลงนะเอ่อจริงๆแล้วก็คือ ตั้งหญิงนักเลงใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายก็ก็ไม่ใช่หญิงนักเลงก็ได้นะครับแต่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเนี่ยมาเป็นแม่เรือนนะครับผมซื้อนะครับและหญิงใดเนี่ยตั้งชายนักเลงนะใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเนี่ยมาเป็นพ่อเรือนนะข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อมนะครับผมอ่านะครับผม ก็คือ ชายใดตั้งหญิงนักเลงนะครับหญิงนักเลงใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายมาเป็นแม่เรือนและหญิงใดตั้ง ชายนักเลงใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายมาเป็นพ่อเรือนข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อมนะครับสร้างมาเท่าไหร่ก็มีแต่หมดนะครับมีแต่มีแต่หมดมีแต่เสียหายนะครับผม มันก็ตั้งตัวไม่ได้นะครับพูดง่ายๆนะครับผู้เกิดในตระกูลกษัตริย์นะครับมีโภคะน้อย แต่มีความอยากใหญ่นะครับปรารถนาราชสมบัตินะครับข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อมนะครับผม ผู้ใดเกิดในตระกูลกษัตริย์มีโภคะน้อยแต่มีความอยากใหญ่ปรารถนาราชสมบัติข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อมนะครับอย่างเราอ่ะ ก็คงไม่ใช่ตระกูลกษัตริย์อยู่แล้วนะครับแต่ในข้อนี้มันก็สามารถเปรียบเทียบได้นะครับในกรณีคน คนที่ อยากจะมีอำนาจอยากจะมีอิทธิพลนะนะก็คือปรารถนาที่มันสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปที่มันเกินตัวตัวเองนะครับที่มันเกินตัวนะครับข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อมนะครับผมเป็นทางแห่งความเสื่อมนะครับปรารถนาปรารถนาที่อยากจะเป็นใหญ่ นะ จนถึงขนาดต้องไป บุกรุกทำลาย บ้านเมืองเขาอันนี้มันเป็นเรื่องของจริงๆของสมัยก่อนเนี่ยเพราะสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีการลุกลานกันจะมีการรบกันเพื่อแย่งชิงอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ามันก็เลย ก็เลยเป็นทางแห่งทางความเสื่อมนะครับผมไม่ไม่ไม่ได้หมายความว่าคนที่ทำงานแล้วอยากจะเป็นหัวหน้าอยากจะเป็นอะไรลักษณะนี้นะครับแต่ว่าคือคนที่อยากจะเป็นใหญ่แล้วก็คือทำไม่ดีหรือไม่จำเป็นที่จะต้องไปฆ่าเขาไปบุกรุกบ้านเมืองเขาอะไรประเภทนี้นะครับอ่านะครับผม ผมขอย้อนไปนิดนึงนะครับในเรื่องของการในเรื่องการนักเลงนักเลงนักเลงหญิงนะครับนักเลงการการพนันนะครับผม ผมมีอยู่เคสนึงนะครับในเรื่องนักเลงการพนันเนี่ยเป็นเป็นลูกพี่ลูกน้องกับตาผมเองนะครับผมเขาชอบเล่นนะครับสมัยก่อนนะครับเขาเล่นนะครับ เล่นเล่นเป็นนิสัยเล่นเป็นอาจินนะครับผมแล้วก็ เล่นจนหมดตัว จนสุดท้ายเนี่ยเขาเอาที่ที่บ้านอ่ะที่ลูกเมียนอนอยู่เนี่ยเขาเอาไปเล่นนะครับ สุดท้ายเขาเสียครับผม เขาต้องหอบไปหิ้วตัวเองเนี่ยจากจากชาวเชิงเทราเนี่ยมาอยู่ที่ศรีราชานะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาว่าเป็นคนที่เกลียด คนที่เล่นการพนันนะครับลูกหลานใครเนี่ยถ้าเล่นการพนันเนี่ยเขาตีเขาตีเขาด่าเขาว่าตลอดนะครับเขาเสียใจกับเหตุการณ์นี้ตลอดนะครับจนแม้กระทั่งเขาตอนเขาป่วยติดเตียงเนี่ยเขาเรื่องนี้เขาก็จะคือเขาเป็นคนที่คือเหมือนกับ เจอกับตัวเองอ่ะพอได้รับกับตัวเองแล้วเนี่ย นะสูญเสียบ้านนะสูญเสียที่ดินนะ แล้วต้องย้ายนะมาเช่าเขาอยู่นะครับ บ้านหลังเล็กๆนะครับต้องมาหาอาชีพทำใหม่นะครับผม มันเป็นความสร้างความลำบากให้กับลูกและเมียนะครับผมอ่าเนี่ยมัน มันเป็นความเดือดร้อนที่มันเป็นวงกว้างนะครับ แล้วก็เป็นการทำลายอนาคตตัวเอง อนาคตของเมียของลูกนะครับนะโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับผมก็ขอย้อนไปนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ในพระสูตรเนี่ยก็กล่าวว่าผู้เป็นบัณฑิตนะสมบูรณ์ด้วยทัศนะอันประเสริฐนะก็คือผู้มีสัมมาทิฏฐิก็คือความเห็นชอบนะครับผม ได้เห็นเหตุแห่งความเสื่อมทั้งหลายนะครับเหล่านั้นชัดเจนแล้วนะครับนะแล้วก็ท่านย่อมเว้นสิ่งสิ่งเหล่านั้นเสียนะครับผมนะย่อมย่อมละ ท่านย่อมเว้นสิ่งเหล่านี้เสียเมื่อเช่นนี้ท่านจึงพบและเสพแต่โลกที่มีแต่ความเจริญฝ่ายเดียวนะครับผมนะได้เห็นเหตุแห่งความเสื่อมนะผู้มีผู้มีผู้เป็นบัณฑิตเนี่ยสมบูรณ์ด้วยทัศนะคือความเห็นอันประเสริฐก็คือเห็นสัมมาทิฏฐินะครับเออเห็น ในเรื่องข้อประพฤตินะของของการเป็นคนดีเห็นคุณเห็นเห็นคุณเห็นโทษนะครับเห็นทางที่จะออก จากจากโทษนั้นนะครับเราก็ได้เห็นเหตุแห่งความเสื่อมทั้งหลายเหล่านั้นชัดเจนแล้วนะครับผมท่านย่อมเว้นสิ่งนี้ได้นะครับท่านจะพบแต่ความเสพ แต่โลกซึ่งมีความสุขความเจริญนะครับผม นะ ก็ พูดง่ายๆก็ท่านก็จะมีแต่ความสุขความเจริญนะครับยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมอ่าแล้วก็อย่าลืมหัวใจของของพระพุทธศาสนานะครับละชั่วทำดีแล้วก็ทำจิตให้บริสุทธิ์ก็คือการเจริญสมถะและวิปัสสนานะครับผมขอฝากท้ายไว้แค่นี้นะครับก็บทนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับจบด้วยคำว่าอิตินะครับอิติก็เป็นคำนิบาตแปลว่าด้วยประการฉะนี้แลนะครับหรือว่าเพราะเหตุก็ได้นะครับผม ก็ ขอความเจริญธรรมนะครับจงมีแก่ท่านทั้งหลายทั้งปวงนะครับผู้ใคร่ในธรรมทั้งหลายทั้งปวงนะครับผม สวัสดีครับ